ตอนนี้มันขึ้นว่า inactive นั่นก็คือไม่ไม่ทำงานอยู่นะฮะพอดึงลงมา สวัสดีครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อวิทยุสองตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ ในการไปฝึกนักบินใหม่หรือว่าฝึก เด็กที่ให้มาเรียนการบินกับเราอย่างเงี้ยครับว่า โดยปกติแล้วเราจะมีวิทยุตัวเดียวแล้วพอเราบังคับไป พอจะให้เขาบินใช่ไหมก็จะโยนวิทยุให้เขาบินเลยอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เราจะใช้วิทยุสองตัวเนี่ยเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะครับ โดยให้เครื่องนึงเนี่ยเป็นเครื่องครูนั่นก็คือเป็นตัว ควบคุมเครื่องบินหลักนะฮะ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น เครื่องของนักเรียนนั่นก็คือเขาจะสามารถ control ได้ก็ต่อเมื่อไอ้เครื่องครูเนี่ยโยนสัญญาณมาให้นะครับ ทีนี้วิธีการ วิธีการทำทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันดับแรกเนี่ย ไอ้เครื่องครูเนี่ยนะฮะจะเป็นเครื่องที่เชื่อมต่อกับ เครื่องบินหลักไว้นะฮะโดยเดี๋ยวผมจะเสียบวิทยุให้ดูนะครับ ถ้าหากว่า เราเสียบแบตเข้าไปนะ ปึ๊บ ก็จะเห็นว่าเครื่องครูเนี่ย สามารถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องบินได้นะฮะสามารถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องบินได้เลย ทีนี้ ไอ้เครื่องนี้นะฮะมันจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ นะครับนี่ จะไม่เชื่อมต่อได้นะฮะเครื่องของนักเรียนเนี่ย แล้วทำยังไง เราถึงจะโยนสัญญาณไปให้เครื่องนี้สามารถบังคับเครื่องบินลำนี้ได้นะฮะ วิธีการก็คือ ให้เราเข้ามาตั้งค่าครับ อันดับแรกให้ตั้งค่าวิทยุของ ตัวหลักนะครับหรือว่าเครื่องของครูเนี่ย ให้เข้าไปที่กดปุ่มโอเคค้างไว้นะครับปึ๊บ แล้วก็เข้าไปที่หน้า System นะครับกดโอเคอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนไปที่คำว่า นี่นะฮะ คำว่า Trainer Mode นะครับ ก็กดโอเคเข้าไป ตอนแรกไอ้วิทยุตัวนี้มันจะ เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะ off นะครับตรงโหมดตรงนี้ให้เรากด on นะครับหลังจากนั้นกดโอเคหนึ่งครั้งเพื่อเลื่อน ลูกศรลงมาแล้วก็เลือก ว่าเราจะเลือกเป็นสวิตช์ไหนที่จะโยนสัญญาณจากเครื่องครูนะครับไปให้เครื่องนักเรียนเนาะ ก็จะไล่เลยครับตรงนี้จะเป็นสวิตช์ A สวิตช์ B สวิตช์ C สวิตช์ D นะครับก็สามารถเลือกได้นะฮะนี่กดลูกศรขึ้นลงเนี่ยเลือกได้ตั้งแต่ A B C D นะครับสำหรับผมก็จะเลือกเป็นสวิตช์ D พอเปลี่ยนเป็นสวิตช์ D เสร็จแล้วนะครับ ลองโยกดูนะครับ ดึงไอ้สวิตช์ตัวนี้ลงมา ตอนนี้มันจะขึ้นว่า inactive อยู่นะฮะ แล้วเราลองโยกสวิตช์ลงมาปุ๊บ มันจะขึ้นว่า active โอเคไหมครับ สวิตช์ตรงนี้จะขึ้นว่า active นะครับ ก็ถ้าหากว่าเลือกตัวอื่นนะครับ เลือกสวิตช์ C นะครับ โยกตรงสวิตช์ C ลงมา มันก็จะขึ้นว่า active เห็นไหมครับ คือแล้วแต่สะดวกเลยครับว่าจะเลือกตัวไหน ส่วนผมเลือกเป็นตัวสวิตช์ D ไว้นะฮะ ก็วิธีการตกลงก็คือกด cancel ค้างไว้นะครับ ประมาณ สอง วินาที นี่มันก็จะกลับมาหน้านี้ สำหรับวิทยุเครื่องครูก็เรียบร้อยนะครับ ก็กด cancel ออกเลย หลังจากนั้นให้เรามาตั้งวิทยุเครื่องของนักเรียนนะครับ โดยวิทยุเครื่องของนักเรียนเนี่ยกดโอเค กดโอเคค้างไว้นะครับ เข้าไปที่หน้าเมนูแล้วก็เข้าไปหน้า System โดยการกดโอเคอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะฮะ เมื่อกี้เราไปตั้งเครื่องครูเป็น Trainer Mode ใช่ไหม แต่เครื่องของนักเรียนเนี่ยเราต้องตั้งเป็น Student Mode นะครับ นั่นก็คือกดลงมาแล้วก็กดโอเคเข้าไปปุ๊บ มันจะถามว่าจะตั้งวิทยุเครื่องนี้เป็นเป็นเครื่องที่รับสัญญาณจากวิทยุตัวอื่นใช่หรือไม่นะครับ ให้เรากดโอเคไปเลยนะครับปุ๊บหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะถามอีกว่าชัวร์ไหมว่าจะตั้งเป็น Student Mode นะครับ แล้วก็ชัวร์นะ ก็เลื่อนไปที่คำว่า yes นะ แล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บ มันก็จะกลับมาหน้าเดิม แล้วก็กด cancel ออกไปหน้านี้นะสำหรับเครื่องของนักเรียนนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนโหมดเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะขึ้นเป็นตัว S นะ นั่นก็คือเป็น Student Mode นั่นเองนะ นี่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใช้สายสัญญาณตัวนี้นะฮะ เชื่อมต่อวิทยุสองตัวเข้าด้วยกันนะครับ ก็เสียบด้านหลังของวิทยุของเครื่องครูนะครับ เสียบเข้าไป สายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปกับวิทยุของเครื่องของนักเรียนนะฮะ เสียบจึ้งเข้าไปเลย แบบนี้ แค่นี้สัญญาณวิทยุสองตัวก็จะสามารถลิงก์เข้าหากันแล้วนะฮะ แล้วเรามาลองดูว่ามันใช้ได้จริงไหม โดยการเสียบแบตเตอรี่เข้าไปที่เครื่องบินนะครับปึ๊บอ่าตอนนี้วิทยุสองเครื่องเชื่อมต่อเข้าด้วยกันแล้ววิทยุเครื่องครูเนี่ยนะฮะ ก็คือเครื่องด้านซ้ายนะครับ นี่นี่เชื่อมต่อกับไอตัวเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว จริงไหมลองโยกดูได้นะฮะ นี่ก็จะเห็นว่าแขนเซอร์โวเนี่ยทำงานนะฮะ ก็เป็นปกตินะครับ แล้วเครื่องขวาใช้ได้ไหมครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราตั้งสวิตช์ที่จะโยนสัญญาณจากเครื่องครูมาที่เครื่องนักเรียนไว้ที่สวิตช์ D ใช่ไหมฮะ ลองโยกสวิตช์ D ลงดูนะฮะปึ๊บ แล้วลองโยกเครื่องครูดูฮะ เครื่องของครูไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะ แล้วเครื่องของนักเรียนล่ะครับ อ่า เครื่องของนักเรียนสามารถใช้งานได้ใช่ไหมครับ นี่นะฮะ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เราไปฝึกนักเรียนไปบินใหม่ๆเนี่ยนะครับจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้วิทยุสองตัวนะครับเอาจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิทยุยี่ห้อเดียวกันก็ได้หรือว่าลักษณะเดียวกันก็ได้นะฮะสามารถใช้วิทยุที่เป็นตัวอื่นก็ได้อย่างเช่นเมื่อก่อน ก็ใช้วิทยุตัวนี้นะครับนั่นก็คือวิทยุของ eSky ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ถ้าหากว่า เราโยกตัวนี้นะฮะสมมุติเครื่องของครูเนี่ยโยกซ้ายอ่ะเครื่องของครู ดึงหัวขึ้นมันก็เป็นในทิศทางปกติใช่ไหมครับแต่พอเปลี่ยนมาเครื่องของนักเรียนนะฮะ มันดึงแล้วมันไปอีกทิศทางหนึ่งทำยังไงดีนะครับเราก็มา reverse วิทยุในเครื่องของนักเรียนนะครับโดยการกดโอเคค้างไว้เข้าไปที่ Setup นะครับแล้วก็เข้าไปที่เมนูที่ ว่า reverse นะฮะกดโอเคเข้าไปทีนี้ช่องไหนที่โยกแล้วมันผิดจากเครื่องครูเราก็ไป reverse เลยนะครับก็เปลี่ยน สลับได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นช่องที่สองเราก็สามารถสลับได้ช่องที่สามก็สามารถสลับได้เหมือนกันนะครับ สลับเรียบร้อยอย่าลืมกดบันทึกนะครับโดยการกดปุ่มโอเคค้างไว้เป็นเวลาประมาณสองวินาทีนะฮะ ปึ๊บมันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้แล้วก็กด cancel ออกไปหน้าปกตินะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อวิทยุสองเครื่องเข้าด้วยกันนะครับสำหรับใช้ในการ ฝึกนักเรียนในการ เริ่มต้นซึ่งการตั้งค่าต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้การฝึกซ้อมเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างปลอดภัยนะครับปลอดภัยสำหรับตัวนักเรียนเองสำหรับครูแล้วก็ ผู้คนรอบข้างที่อยู่บริเวณ รอบๆพื้นที่ฝึกด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการเซฟตัวลำด้วยนะครับไม่ให้ตัวลำเสียหายนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสวัสดีครับ